ที่เราล้อมปลานิลกันอยู่นะครับนุ่ง ดูดูปลาเลยครับ ดูปลาไปนะครับ ว่าจะขึ้นไหมครับนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งตัวครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวเบลเลอร์เลยครับนู่นนี่มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
ตัวที่สองแล้วนะครับตัวที่สองแล้วตัวที่สามแล้วนะครับ
นับกันนับกัน สามแล้วครับ สามแล้วครับ
ไม่เตกนะกันนี่
ไม่เตะ
ตัวที่สามแล้ว
น้ำมาเลือแต่ปุย
รู้แล้วกันว่ามัน
สามแล้วครับ กัดตายดีครับน้อยนายตายจุ่มมาดีดิ นั่นนี่ปลาดนั่งดี สามแล้วครับ น้ำเดินยังกัดกัดออกไป
โยนไปโคนนิดนิด
รู้มึง สามแล้วครับนี่ครับสี่ครับโอ้โหตัวใหญ่ครับนี่ครับโอ้โห
ตอนนี้หนึ่งกิโลได้ครับ
เข้าถุงแล้วครับ สี่แล้วครับนี่ครับนี่ครับมันขึ้นมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับ
ตัวที่ห้ากำลังมาครับตัวที่หกครับ
โอ้โห เยอะจริงๆครับ มันมันนะครับมันมันเอ๊ะมันมันแล้วครับมองมองนี่ครับ เอาได้เลย
หกแล้วครับ
หกแล้วครับหกแล้วครับ หกแล้วครับฝั่งนี้ครับผมเห็นเมื่อกี้ครับติดเยอะเลยครับ
นี่แค่มีน้ำเอง
พี่ปอเอาวัวออกไปเลย ตาดูตาดู
อะไร
เอาวางไว้ตาดู
ตอนนี้ต้องไงเรา ทำนี่เหรอ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับอีกแล้วครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
แปด
ไปแล้วครับ
ตั้งที่รับอยู่รอแต่เดียว
ทีเดียวก็อยู่แล้วครับ นี่ครับดูครับนี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสองครับ
เก้าสิบ
สองครับ เยอะจริงๆครับ ฝั่งนี้ครับ คอยดูนะครับคอยดูครับนี่ครับ
สิบเอ็ดล้น
ขึ้นอื้อ หลุนไปตัวนะครับติดต่อนะครับติดต่อนะครับ เดินมาแล้วก็ติดอีกนะครับ
สิบยายกว่าตัว
เออนั่นแหละนี่ครับนี่ครับ
สิบสาม
แค่แค่หน่อยครับพี่นนท์ครับ โอ้โห ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ยิ้มไปเลยครับ
นี่ครับใครจะมามาได้นะครับ
เจ้าเรือวันละ
นี่ครับนี่ครับสองครับตัวนี้โอ้โห
สิบสาม
โอ้โห
สิบหกสิบแปด
ตอนเองยังด่วน
โอ้โหนะครับ
สิบแปดนะครับ
นี่ครับดูดิครับดูดิครับ
สิบแปดยี่สิบ
เจ้าเจ้าเรือวันรับบันมาด่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบนะครับยี่สิบ
ดูดิครับ ดูดิครับ
ยี่สิบแล้วนะครับ
โอ้โหนี่ครับนี่ครับตรงตรงนี้ครับที่ผมเห็นเมื่อกี้ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
นี่ครับโอ้โหเอาไม่ขึ้นแล้วครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้องครับดูดิครับ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
โอ้โห
ยี่สิบเจ็ด
โอ้เดี๋ยว ดูดิครับ
ยี่สิบเจ็ด
ดูดิครับโอ้โห
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เยอะจริงๆโอ้โห ดูดิครับ สงสัยจะได้โศกอัดใหม่นะครับ
สามสิบ
สามสิบแล้วครับผมว่าได้เป็นร้อยครับนี่ครับ
สามสิบสามสอง
นี่ครับดูดิครับ
สามสาม
สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ
สามสี่
โอ้โห
สามห้าสามหก
เร็วเลยครับ
สามหกแล้ว
ผมว่าแล้วครับ
นี่แกวินาที
สามเจ็ด
ผมว่าแล้วนี่ครับมันต้องติดเยอะครับผมเห็นมันจมๆอยู่ครับ
สามแปดสามเก้าสี่สิบ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็
สี่สิบ สี่สอง
ตั้งหัวโหนกเรือมังว่านี่
อืม มันรุดเม็ดเดี๋ยวสี่สองสี่สาม
เราตั้งมาตานู่นไปอย่างเบอ
เออเดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้กัดตัก
ครับมาตานี่มั่งละ
ตักสี่สามเนี่ย ตูดออกมาเลย
ดูดิครับ โอ้โหเรื่อยๆครับสี่สี่สี่ห้าสี่หกเรื่อยๆครับ
สี่สามสี่ห้า สี่เจ็ด
ครับนะ
สี่เจ็ดสี่เก้า ห้าสิบ
ผมว่าไม่ใช่เล่นๆครับ
ห้าสิบ เด็กไหมนะ
บ้าของที่ลาว นี่ครับดูดิครับ
ห้าสิบห้าสาม
พี่นนท์ถ่ายไว้ไหมครับ
ห้าสิบสาม
นี่ครับ ไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้ครับ
ห้า ห้า
ติดเยอะจริงๆครับคลิปนี้ครับ
ห้าห้าเลย ห้าสิบห้าตัว
เยอะจริงๆครับคลิปนี้ครับ
เจออย่าได้แต่นี่ได้ตังค์ตรงนี้จ้ะ
เอาไปหยุด
ได้ได้ตังค์ป้าคนนี้
นี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
ได้นี่นะตัดลอยเม็ดนะพี่นะ
ห้า ห้าเจ็ด
ฮะ
มันกบลอยเม็ด
ห้าแปด
มันมันก็ปล่อยไหม
ห้าแปด
นี่ครับสีน้ำดำเนี่ยนี่ไปบอก
ห้าเก้า
ไม่จริงอะไรตรงนู้นด้วยกันเนี่ยไม่ควรเข้ามา
ห้าเก้า
มันมันไงตัวตัวหรือปลาใหญ่พี่
หกสิบ
เนี่ยตัวตัวนั่น
หกสอง
เอาไปนะนกเลยนี่
หกสาม
ตั้งไว้นะ
หกสี่หกห้า
ตั้งไว้ตรงหน้าต้องโซ่เลย ดูดิครับดูดิครับ
หกห้า
ออโลตัวนี้ต่อโอ้โห
หกห้าเจ็ดสิบ
โอ้โห
เจ็ดสิบตัว
ใหญ่จริงๆครับ
ตอนนั้นมีมัน
อืมโอ้โหถ่ายไว้ครับพี่นนท์ครับตั้งลงในตัวปุ้ยตั้งลงในเลยเดี๋ยว
เจ็ดสาม ไม่ตั้งข้างเหมือนคน
มันมันมันตายมันยิงกันแม่ง
เจ็ดสาม
มาจริงๆครับมองนี่ครับผมว่าแล้วครับ
รถยิงกาบนน้ำมันหลอดเอาดาวน้ำมันเรือ
เจ็ดเจ็ด
ดูดิครับ ไม่ได้โม้ครับ
แปดสิบ
ติดเยอะจริงๆครับ
แปดสิบ
เอออยู่นู่นนะวนรถหยุด
อืม
แปดสาม
อืม
เป้าเป้า
งูเต่า
โอ้โห ดูตัวนี้ดิครับสองโลได้ครับ
ตัวเป็นลูก
แปดหก
โอ้โห
แปดเจ็ดแปด
โอ้
แปดแปดเก้า
ส่งลูกได้
สองโลได้ครับตัวนี้ครับ
แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ดเก้าสอง เก้าสอง
สุดยอดจริงๆครับกับการผมครับ
เก้าสาม เก้าสี่
จริงครับ
ติดดีแล้วกันไว้
ตายเม็ดเลยกับแบบนี้
มัน ป่าย่อยพี่ดูกันเก็บเก็บพี่
หยุด
อืม
เก้าเจ็ด
ก็เกี่ยวตัวเต้ากัน
ทำไมกดกินเลยป่าดู
อืมเออไม่ไม่ตัดตายอยู่ เก็บเก็บตามเวลา
เก้าเจ็ด
นี่ครับพี่นนท์โต้ไปก่อนไหมนั่นลุยเหรียญตัวนี้ลาวตา นี่ เร็ว เร็วโล่เลยตัวตัวน่ะ
เต่า
เดิน โรเลยยาง
จะโต้ไปก่อนยางกับยาง
เอาดาวใต้ตรง
โล
ฮัลโหลเดี๋ยวต้องไปแบบนี้
ดูดูดูดิครับ
แต่ต้องไปใกล้น้อยป่านี้
แล้วก็ใส่ออก
ใส่ออกกัน
หยุด
แคบก็ตา
ตายไปตา
ตาผมมั่งตามาตาผมลุยเลย
มาโน่นตั้งไอ้ตั้งไอ้ปานไปเลย เร็ว
มองเยโรเรื่องแล้ว
ลงพี่ว่าเลยจมเม็ดเลยเนี่ย
ถ้าเป็นตัวเรากันว่า
พวกกำ มาเนี่ยกลางวันก็ข้าวดีนี่ ปลาปลามันก็ปลาดีนะนุ่นนะอ๋อโลนู่นเลยตัวนู้นแตกไปด้วยตา ถ่ายไว้ครับถ่ายไว้ครับ เยอะจริงๆครับ เหมือนปลาในโบขนาดห้าหัวนะครับ
ยี่สิบ ยี่สิบ
เยอะมาก
เอาแล้วก็แล้วผมแล้วเว้ย
อืม
ยี่สิบ
ทำเวลาหน่อยครับ
ยี่สิบเอ็ด
ได้ยินไหม
โรยเนื้อไม่นับ
นี่ครับ
ยี่สิบเอ็ด
ดูดิครับ
ยี่สิบสาม
เต็มเรือเลยครับ
พวกพวกพี่เนาะ
ปลานอืมปลานทะเลครับข้างในไม่รู้เลยข้างนกดีๆนะอุ้ยดูตัวนี้ดิครับนี่ครับ
สี่
เริ่มเลยครับ
เฮ้ยทำไมโจตัวนี้ร่วงโลเดียว
อืม นี่ครับ
นู้นวนอยู่เลยนู้น
โอ้ย อ้าวอุ้ยนี่สวยครับตัวนี้ครับแหม
ย้อยย้อย
ไม่รู้เลย
ไม่ปลาครับ
ไม่แต่งอยู่แล้วตัวตามันยิงมัดปืน
มันกัดนี่มันสุดยอดจริงๆโล
อันเดียวตัวซ้ำ อันเดียวตัวซ้ำจะเหลือแตกจ้างอยู่เด้อ
โลวันนี้ตั้มตั้งนานเลย เลยตัวนี้โอ้โหโอ้โห โสโลไล่ เอาตัวไหนเหลือกเลย
อะไรพวกตัวตาวันละ
เออได้เพ่เลย
ไอ้กี่ได้เม็ดนี่
กินไม่เม็ดหลับ
ไอ้เดิน
โอ้
ใต้กด
โห
รามาดม
เลยตัวนี้
อ๋อตอนนี้ตัวตาวิ่ง
โลตัวตาว่าตามหัวกลางกันมั้งอืมรุดเลย
ได้ตาย
ได้การ
สามเจ็ด
โอ้ยพี่นนท์ตบมามายาวโอ้พี่วาเร็วเต้า โล
ไม่รู้
ไม่ ไม่รู้ทีแล้วมึงเอาถุงมาแล้ว
ตัวฮะ
มัน ตกเท้าเลยอ่ะบอ
ตัวฮะ
ฮะ
เออดม
ตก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 เอาออกต่างนู่นเลยใช่พี่ ตกเครื่องมาดิป่ะ
น้ำมันครับ
เรื่องอะ
ตกเครื่องนึงจุ่มตกเครื่องนึงจุ่ม
มันไม่ทำไม
เอ้ยไม่ไม่
อ่าทำไม่ดีอะไรไปได้หน่อยเขาเห็นมึงไปกัน
มัน อยากแรกอยากแรก
เอาเลยเขาเออพี่แต่ใจกินตัวไหนเอาเลย
หมดละ ไม่ตันบอไม่ตัน
ช้าไม่ทัน
เดี๋ยวมันมันติดใจกันแม่
ไม่ตันไม่ตันดับนะ
จอดได้
มันติดใจ
ไม่ตันไม่ตัน
มันติดใจกันเดี๋ยว
ติดเลยนัก ตัวหน้าหน้าพี่ อืมมีมี
อะไร
นี่ครับได้เยอะจริงครับครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ